ทศชาติชาดก เรื่อง พระเวสสันดร ผู้ยิ่งด้วยทานบารมี ตอนที่สิบเจ็ด จากตอนที่แล้ว พระเจ้าสนชัยทรงทราบว่า ภริยาของเหล่าอมาตย์ ต่างก็คลอดบุตรออกมาในวันเดียวกันกับพระราชโอรส นับได้หกหมื่นคน จึงมีรับสั่งให้บุตรเหล่านั้น เป็นบริวารของพระราชโอรส แล้วได้พระราชทานนางนม หกสิบสี่นาง ที่มีลักษณะดี ให้คอยดูแลพระราชโอรสเป็นพิเศษ และยังได้พระราชทานนางนม ให้แก่บุตรของอมาตย์ทั้งหมด อีกคนละหนึ่งนาง เมื่อทรงเจริญวัยได้สี่ชันษา พระเจ้าสนชัย ได้พระราชทานเครื่องประดับราคาหนึ่งแสนกหาปณะ ให้แก่พระราชกุมารเวสสันดร แต่พระราชกุมาร กลับทรงประทานแก่นางนมทั้งหลาย เหล่านางนมไม่สบายใจ จึงไปเฝ้าพระเจ้าสนชัย แล้วกราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้ทรงทราบ พระเจ้าสนชัย นอกจากไม่ตำหนิแล้ว กลับทรงยินดีในการกระทำของพระราชโอรส จึงให้จัดทำเครื่องประดับชุดใหม่ พระราชทานแก่พระราชกุมารอีก ซึ่งพระเวสสันดร ก็ทรงประทานเครื่องประดับเหล่านั้น ให้แก่เหล่านางนมอีกเช่นเดิมถึงเก้าครั้ง เมื่อพระราชกุมารเจริญวัยมีพระชนได้แปดชันษา ทรงมีดำริว่า ทานทั้งหลายที่เราได้บริจาคไปแล้วนั้นน่ะ ล้วนแต่เป็นทานภายนอก ไม่สามารถทำให้เราอิ่มใจ ในผลแห่งทานได้ เราอยากทำทานที่เป็นที่สุดแห่งทาน นั่นคือทานภายใน หากมีใครมาขอหัวใจของเราเนี่ย เราก็จะพาออกมอบหัวใจให้แก่ผู้นั้น หากมีใครมาขอดวงตาของเรา เราก็จะควักดวงตาให้ หากมีใครมาขอเนื้อของเรา เราก็จะเชือดเนื้อให้เขาตามที่เขาปรารถนา แม้มีใครมาขอโลหิตของเรา เราก็จะมอบโลหิตให้ หรือถ้าใครต้องการให้เราไปเป็นทาส เราก็ยินดีมอบตัวเป็นทาสของผู้นั้น เรายินดีสละทุกสิ่ง เพื่อแลกเอาพระโพธิญาณอันยอดยิ่ง เมื่อพระเวสสันดร ทรงตรึกตรองถึงการทำทานภายใน เหตุอัศจรรย์พลันบังเกิดขึ้นเป็นโกลาหล ตั้งแต่พื้นมนุษย์ ไปจนถึงพรหมโลก มหาปฐพีอันหนาสองแสนสี่หมื่นโยชน์ ก็ดังสนั่นหวั่นไหว ดุจช้างตกมันอารวาสคำรามร้อง ท้องฟ้าก็คำรามกึกก้องคะนองลั่น ตามเสียงแห่งปฐพี ยังฝนให้ตกโปรยปลายทั่วทุกแห่งหน สายฟ้านอกฤดูกาล แลบแปลบปลาบ ประหนึ่งเกลียวคลื่นในทะเล ที่ตีกันกระจายเป็นฟอง เหล่าสัตว์มีเท้ามาก สัตว์มีเท้าน้อยทั้งหลาย ต่างก็ส่งเสียงร้องกึกก้อง เสมือนกับว่า สัญญาณแห่งสันติสุข กำลังจะเกิดขึ้น แม้ขุนเขาสิเนรุราช อันเป็นขุนเขาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งจักรวาล ก็โอนอ่อน ประดุจหน่อหวายที่นวดนุ่ม จนอ่อนเอ็นเอียงไปทางนครเชตุดร เหล่าเทวดาทุกชั้นฟ้า ต่างก็อนุโมทนาสาธุการ ร่าเริงโปรยปลายดอกไม้ทิพย์ลงมา บูชาธรรมพระบรมโพธิสัตว์ ท้าวสักกะเทวราช ทรงปรบพระหัตถ์ด้วยความยินดี ท้าวมหาพรหม ทรงพนมมือเปล่งสาธุการให้แก่พระบรมโพธิสัตว์ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวอื้ออึงไปพร้อมกัน ดังตั้งแต่พรหมโลก ลงมาจนถึงพื้นมหาปฐพี เพื่อสดุดีพระราชกุมารเวสสันดร พระราชกุมาร ทรงบำเพ็ญทานบารมี โดยการบริจาคทานอยู่อย่างสม่ำเสมอเป็นประจำทุกวัน ไม่เคยขาดแม้เพียงวันเดียว ได้ให้แก่คนไม่เลือกหน้า เปรียบเสมือนสายฝนที่ตกทั่วฟ้า ยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้มีความสุข เบิกบานอย่างทั่วหน้า การผ่านไป จวบจนพระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์ มีพระชนได้สิบหกชันษา ทรงมีพระรูปลักษณะ เป็นที่เจริญตาเจริญใจแก่ผู้พบเห็น บุคลิก งามสง่า สมเป็นกษัตริย์ขัตติยวงศ์ทุกประการ นอกจากนั้น ก็ยังทรงพระปรีชาสามารถอย่างยอดเยี่ยม ในศิลปศาสตร์ทั้งสิบแปดประการ ยังความปลาบปลื้มพระทัยให้แก่พระราชบิดายิ่งนัก พระเจ้าสนชัยราชบิดา ทรงใคร่ประทานราชสมบัติแก่พระเวสสันดร เพื่อปกครองบ้านเมืองต่อไป จึงทรงปรึกษากับพระนางเจ้าผุสดี ผู้เป็นพระมารดาของราชโอรสว่า ผุสดีน้องรัก บัดนี้ลูกของเราเนี่ย ก็เติบโตเป็นชายหนุ่มที่องอาจ อีกทั้งยังเชี่ยวชาญศิลปศาสตร์ทั้งหลาย อันสมควรแก่กษัตริย์ พี่คิดว่า ถึงเวลาแล้ว ที่จะมอบราชสมบัติให้แก่ลูกเรา ปกครองอาณาจักรต่อไป แต่ก่อนอื่น ควรให้ลูกของเรา อภิเษกสมรสกับพระราชธิดาที่คู่ควรก่อน เธอคิดว่าใครล่ะ ที่จะคู่ควรกับลูกของเราน่ะ พระนางผุสดี ทรงเห็นด้วยทุกประการ จึงทรงกราบทูลว่าที่พระองค์ทรงตรัสมานั้น หม่อมฉันก็เห็นสมควรเพคะ ส่วนพระราชธิดาผู้ที่จะเหมาะสมกับลูกของเรา หม่อมฉันก็เห็นแต่หลานมัทรีแห่งมัทราชสกุล ผู้เป็นพระราชธิดาของพระมาตุละ เสด็จพี่ของหม่อมฉันเองเพคะ พระเจ้าสนชัยได้สดับฟังเช่นนั้น ก็ทรงมีพระทัยยินดี ตรัสตอบว่า เราก็ได้ยินคำร่ำลือถึงความงามของหลานมัทรีมานานแล้ว ว่ามีลักษณะสมเป็นเบญจกัลยาณี ถึงพร้อมด้วยความงดงามทั้งห้าประการ คือผมงาม ปากงาม ผิวงาม ฟันงาม และก็วัยงาม อายุของหลานมัทรีล่ะ ก็เท่ากับลูกเวสสันดรของเราพอดี อีกทั้งยังมีจิตใจที่งดงาม สมบูรณ์พร้อมด้วยความรู้และความประพฤติ ควรคู่ที่จะเป็นมเหสีของลูกเราได้ พระเจ้าสนชัย จึงให้จัดขบวนเสด็จอันอลังการ เดินทางไปสู่ขอพระธิดามัทรี จากมัทราชสกุล มาอภิเษกกับพระเวสสันดร แล้วให้พระนาง ดำรงอยู่ในตำแหน่งอัครมเหสี เป็นใหญ่กว่าสตรีหมื่นหกพันคน จากนั้น ทรงมอบราชสมบัติของพระองค์ให้กับพระโอรส พระเวสสันดร จึงได้ทรงขึ้นครองราชย์ในฐานะพระมหากษัตริย์แห่งแคว้นสีพีสืบต่อไป หลังจากขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อจากพระราชบิดาแล้ว ก็ทรงสละพระราชทรัพย์บริจาคทาน วันละหกแสนกหาปณะทุกวัน ด้วยบุญญาบารมีของพระเวสสันดร ทำให้แคว้นสีพี จากที่เจริญอยู่แล้ว ก็เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นไปอีก ความเดือดร้อนต่างๆไม่ปรากฏแก่ชาวเมืองสีพีเลย ส่วนว่า เมื่อพระเวสสันดร ได้ทรงขึ้นครองราชย์เรียบร้อยแล้ว จะจัดการบริหารบ้านเมือง ให้เป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ปกครองแว่นแคว้นใต้โพธิสมภาร ทำให้ราษฎร มีเศรษฐกิจกับจิตใจ ที่ควบคู่กันไป ด้วยวิธีใด โปรดติดตามตอนต่อไป